ขึ้น2 ค่ำเดือน 5 ปีมะเส็ง พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2025 นำเสนอเรื่องการเสียสละ เสียงบรรยายโดยหลวงพ่อกิติ มาให้ทุกท่านได้รับฟัง ขอเชิญทุกท่านรับฟัง เพื่อเกิดประโยชน์และความรู้ เจริญพร
นั่นเป็นหัวเรื่องในการอภิปราย แต่ก็ทำให้เราได้ข้อคิดว่าการที่เราจะรักษาอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง ซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามาก บางครั้งก็ต้องอาศัยความเสียสละด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่เสียสละแล้วเราจะรักษาสิ่งที่มีค่าเอาไว้ไม่ได้ หลักพระพุทธศาสนาของเรานั้นท่านก็มีแนวทางปฏิบัติอยู่ข้อหนึ่งที่ท่านสอนไว้ว่าพึงสละประโยชน์สุขส่วนน้อยเพื่อประโยชน์สุขส่วนใหญ่ นี่เป็นหลักใหญ่ๆในการเสียสละ แล้วท่านก็วางแนวทางในการเสียสละไว้ได้ยกตัวอย่างเช่น บางครั้งเราต้องเสียสละทรัพย์สินเงินทองออกไป แม้ว่าจะต้องสิ้นเนื้อประดาตัวก็ตามเพื่อรักษาอวัยวะ เราก็ต้องเสียสละ เพราะอะไร เพราะว่าทรัพย์สินเงินทองเป็นของนอกกาย อวัยวะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของชีวิต เป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่า เราก็ต้องสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ บางครั้งเมื่ออวัยวะเกิดเน่าจนไม่สามารถที่จะรักษาได้ จำเป็นจะต้องตัดทิ้ง ถ้าไม่ตัดทิ้งอาจจะกระเทือนถึงกับชีวิต เราก็ต้องยอมเสียสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ แต่ในระหว่างชีวิตกับธรรมะคือความดีความงาม ท่านก็สอนว่าบางครั้งจะต้องสละแม้แต่ชีวิตเพื่อรักษาธรรมะเอาไว้ นี่เป็นหลักของการเสียสละ ฉะนั้นพอพูดถึงธรรมะเนี่ยเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของศาสนา เพราะความดีความงามนั้นเราได้จากศาสนาเป็นส่วนใหญ่ ศาสนาเป็นสถาบันที่ให้ความดีแก่มนุษย์ ฉะนั้นเมื่อเทียบกับความดีระหว่างความดีกับชีวิต ท่านก็สอนว่าพึงสละชีวิตเพื่อรักษาความดี ซึ่งเราจะตีความว่าหมายถึงความถูกต้อง หมายถึงความยุติธรรม หมายถึงสถาบันคือศาสนานั่นเอง แล้วเราก็เห็นว่าในอดีตที่ผ่านมานั้น เราก็เสียสละกันมาอย่างนี้โดยตลอด ถ้าไม่มีการเสียสละเราก็รักษามรดกอันมีค่าคือศาสนาไว้ไม่ได้ บรรพบุรุษของเราท่านก็ต้องเสียสละมาแม้ว่าจะต้องเสียเลือดเนื้อชีวิตท่านก็ยอมเสียสละกันมาเพื่อรักษาพระศาสนาไว้อย่างนี้เป็นต้นในส่วนชีวิตที่เราดำรงอยู่ในโลกนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่เสียสละเราจะต้องสูญเสียสิ่งต่างๆกันไปเป็นจำนวนมากและสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่มีค่าเราจะเห็นได้อย่างบางคนนี่ไม่เสียสละความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ บางครั้งเสียพี่เสียน้องบางครั้งเสียเพื่อนบางครั้งเสียญาติซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เกิดมาจากพวกเห็นแก่ตัวทั้งนั้นก็ต้องสูญเสียนั้นการที่เราจะรักษาสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้เนี่ยปัจจัยสำคัญนั้นต้องเริ่มจากการเสียสละคือทำให้เรานึกถึง การบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้า บารมีที่ทรงบำเพ็ญมา10 ทัศนั้น คำว่าทานบารมีเป็นบารมีข้อแรก ที่ต้องเริ่มจากการฝึกหัดจิตใจก็คือการเสียสละเรียกว่าทานบารมีในบารมี10 ทัศนั้นทานศีลาเนกขมปัญญาสหวิริยะขันติสัจจาธิฐานะสเมตุเปกขา ก็เริ่มจากทานคือการให้ก่อนสังคมที่มีการเสียสละคือการให้อย่างนี้ก็ทำให้สังคมเนี่ยดำรงอยู่ได้เป็นสังคมมนุษย์มาตราบเท่าถึงปัจจุบันเราจึงถือว่าความเสียสละนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเบื้องต้นในการที่เราจะรักษาอะไรต่างๆเอาไว้ได้แล้วก็ให้ยึดหลักของพระพุทธเจ้าว่าพึงสละประโยชน์สุขส่วนน้อยเพื่อประโยชน์สุขส่วนใหญ่พึงสละประโยชน์สุขส่วนตนเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวมอะไรเหล่านี้ซึ่งเราเรียกร้องให้มีการเสียสละกันมาโดยตลอดอันนี้เป็นหลักของพระพุทธศาสนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้ในการเสียสละใดๆก็ตามท่านก็สอนให้เรายึดถือเหตุผลคือเราต้องมีเหตุผลเพียงพอในการที่เราจะเสียสละสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปเพื่อที่จะรักษาสิ่งอันมีค่าเอาไว้ท่านก็สอนให้เรานี้ใช้ปัญญาเหมือนอย่างเราจะเสียสละทรัพย์สินเงินทองออกไปเพื่อทำบุญเราก็ต้องใช้ปัญญาว่าจะเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหนและสิ่งที่เราเสียสละไปนั้นเราจะได้บุญกุศลมากน้อยเพียงใดจะเกิดประโยชน์สุขส่วนใหญ่เพียงใดนี่เป็นหลักที่เราจะต้องพิจารณากันนั้นคำว่าทานคือการให้หรือจาคะคือการเสียสละจึงเป็นสิ่งที่คุ้นกับพวกเราที่เป็นพุทธศาสนิกชนกันมานานแล้วแล้วเราก็ยึดถือแนวทางนี้เสียสละกันมาโดยตลอดเรายึดถือแนวทางนี้เสียสละกันอย่างไรเราเห็นได้จากการที่เราอยู่กันถึงทุกวันนี้มาได้จะในสภาพของสังคมก็ดีหรือที่เรารักษาศาสนาตกทอดมาได้ถึงทุกวันนี้ก็ดีล้วนแล้วแต่เกิดจากความเสียสละของคนในอดีตทั้งนั้นอย่างศาสนวัตถุวัดวาอารามต่างๆที่ตกทอดมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะคนในอดีตท่านเสียสละพระพุทธศาสนิกชนในอดีตท่านเสียสละ ท่านบำเพ็ญทานกันจึงทำให้พระศาสนานี้ยั่งยืนมาถึงปัจจุบันบางท่านไม่ใช่เสียสละแต่เงินทองเท่านั้นบางท่านเสียสละแม้แต่ชีวิตเพื่อปกปักรักษาพระศาสนาไว้ตัวเองต้องออกรบออกทำสงครามเมื่อมีคนใดคนหนึ่งมาข่มเหงรังแกศาสนาหรือมุ่งทำลายศาสนานั้นเขาก็เสียสละแม้แต่ชีวิตเพื่อปกป้องพระศาสนาเอาไว้ศาสนาจึงยืนยาวมาถึงทุกวันนี้ในส่วนของสังคมของประเทศเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าถ้าประเทศใดไม่มีคนเสียสละและไม่กล้าเสียสละแม้แต่ชีวิตแล้วประเทศนั้นก็จะดำรงความเป็นประเทศมาไม่ได้ต้องอาศัยคนเสียสละทั้งนั้นประเทศจึงดำรงความเป็นประเทศไว้ได้ มีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเราอาจจะนึกกันไม่ถึงก็คือคนกลุ่มที่เสียสละอย่างนี้แล้วเขาเหล่านั้นได้ล้มหายตายจากไปแล้ว เป็นจำนวนมากซึ่งเขาเหล่านั้นได้ทำคุณทำประโยชน์อย่างชนิดที่เรียกว่าปิดทองหลังพระให้เราอยู่ได้อย่างเป็นสุขถึงทุกวันนี้โดยเราเนี่ยไม่รู้จักเขาเลยแล้วก็ ไม่ได้เป็นญาติกา กับเขาด้วยแต่บุคคลเหล่านั้นได้มีอุดมคติที่สูงส่งเสียสละชีวิตของเขาเพื่อรักษาประเทศรักษาแผ่นดินให้เราอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้อย่างมีความผาสุกมีคนกลุ่มหนึ่งที่เราไม่รู้จักและคนกลุ่มนี้ได้ล้มหายตายจากไปมากแล้วบางคนก็มีชื่อปรากฏในประวัติศาสตร์บางท่านก็ไม่มีชื่อปรากฏเพราะส่วนมากผู้เสียสละเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ใจในการทำคุณทำประโยชน์ในการเสียสละทั้งสิ้นเราจึงไม่รู้จักที่เรารู้จักกันมาก็ในสมัยหลังๆที่เราเอาใจใส่ก็มีชื่อปรากฏอยู่ในอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบ้างแต่ต่อไปก็คงจะมีอนุสาวรีย์วีรชนเหล่านี้ท่านเหล่านี้อาจจะมีชื่อติดอยู่แต่เขาเหล่านั้นตายไปแล้วเมื่อตายไปแล้วเนี่ยคนที่อยู่รุ่นหลังคิดถึงเขาบ้างสักกี่คนและมีใครบ้างที่นึกถึงความดีของเขา ที่เขาเหล่านั้นได้ทำประโยชน์ไว้ให้กับพวกเราถึงทุกวันนี้มีน้อยมากฉะนั้นเมื่อเราได้พูดกันถึงเรื่องความเสียสละเพื่อรักษาศาสนานี่เราก็นึกถึงคนเหล่านี้ว่าเขาเสียสละเพื่อรักษาสถาบันของชาติก็คือเพื่อประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศไว้ส่วนหนึ่งเขาเสียสละเพื่อสถาบันคือพระศาสนาส่วนหนึ่งและเขาเสียสละด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อีกส่วนหนึ่งบุคคลเหล่านี้เขาก็สละชีวิตของเขาเพื่อทำหน้าที่ปกป้องสถาบันเหล่านี้ให้มั่นคงมาตราบเท่าถึงปัจจุบันที่อาตมาหยิบยกเรื่องนี้มาพูดก็เพื่อที่จะให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ตระหนักให้เห็นความสำคัญส่วนนี้ส่วนหนึ่งคือบางครั้งเนี่ยเราได้รับประโยชน์โดยที่เรานี้ไม่รู้สึกตัวถ้าเราไม่คิดเนี่ยเราไม่รู้สึกนอกจากไม่รู้สึกแล้วนี่บางคนยังทำบาปโดยไม่รู้ตัวอีกเช่นเดียวกันที่ว่าทำบาปโดยไม่รู้ตัวนั้นคือบางทีเราไปกล่าวร้ายให้โทษบุคคลเหล่านี้ที่เขาเสียสละด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพื่อให้เราอยู่เป็นสุขเราก็กลายเป็นคนอกตัญญูโดยไม่รู้ตัวก็มีและเขาเหล่านี้ไม่ได้อะไร ในการกล่าวร้ายต่างๆนั้นมันก็เกิดขึ้นจากเหตุหลายประการด้วยกันเพราะว่ากิจกรรมอันใดก็ตามที่เป็นกิจกรรมเพื่อส่วนรวมคนจำนวนมากๆเป็นกิจกรรมที่จะให้คนทุกคนเห็นด้วยเนี่ยมันยากก็จะมีคนเห็นด้วยส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยส่วนหนึ่งเหมือนอย่างกิจกรรมบ้านเมืองอย่างนี้จะให้คนคล้อยตามกันทั้งหมดมันไม่ได้มันต้องมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีฝ่ายทำงานก็มีฝ่ายค้านเหมือนอย่างที่เราเห็นว่ามีรัฐบาลก็ต้องมีฝ่ายค้านซึ่งอันนี้เป็นของธรรมดาในสภาพของสังคมเราต้องยอมรับสภาพความจริงอันนี้เอาไว้ด้วยแต่ว่าสังคมเราเนี่ยจะดำเนินกิจกรรมอย่างไรจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตามก็น่าจะต้องมีจุดเชื่อมอยู่จุดหนึ่งจุดเชื่อมนั้นก็คือคุณธรรมที่ต้องตั้งไว้ในใจให้มั่นคงว่าในการที่เรามีความต่างกันในเรื่องของความคิดเรามีจุดมุ่งหมายอย่างไรจุดมุ่งหมายของคนทุกคนเนี่ยก็จะไปอยู่จุดเดียวกันคือเพื่อทำประโยชน์เพื่อได้ประโยชน์แก่ส่วนรวมให้มากที่สุดนั่นเป็นจุดมุ่งหมายของคนร่วมกันและเมื่อมีจุดมุ่งหมายกันอย่างนี้เขาก็ถือว่าถึงแม้จะมีความเห็นต่างกันมันก็ไม่ต่างอะไรกับเราเล่นกีฬาท่านทั้งหลายคงจะเคยดูกีฬาหลายๆอย่างในบ้านเมืองเราจะดูมวยก็ตามจะดูเขาเล่นฟุตบอลกันก็ตามหรือจะกีฬาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามไอ้จุดมุ่งหมายของการแข่งขันกีฬาเนี่ยถึงที่สุดนั้นคือคำตัดสินว่าฝ่ายใดแพ้ฝ่ายใดชนะและการเล่นกีฬานั้นก็ตั้งเป้าหมายกันไว้ว่าต้องชนะเอาชนะกันคนที่แข่งขันกีฬาเพื่อที่จะเอาชนะกันเนี่ยเขาก็ต้องมีน้ำใจน้ำใจในที่นี้คือน้ำใจของความเป็นนักกีฬาระหว่างเล่นกันนั้นก็จะต้องฟัดกันนัวเนียเหมือนเราขึ้นเวทีแล้วก็ต้องต่อยกันต้องเตะกันใครดีใครอยู่เพื่อที่จะต้องเอาชัยชนะให้ได้แต่พอกรรมการตัดสินต่อยกันจบแล้วกรรมการตัดสินฝ่ายนี้แพ้ฝ่ายนี้ชนะคู่ต่อสู้ทั้งสองก็เข้ามากอดกันจับมือกันให้อภัยกันนั่นคือการเล่นกีฬาไม่โกรธกันเพราะว่าบนเวทีของการชกต่อยเนี่ยมันก็ต้องเอาชนะกันใครดีใครอยู่ใครมีความสามารถสูงก็ชนะหรือในสนามฟุตบอลที่เขาเตะลูกบอลกันเนี่ยเอาชนะเนี่ย พอกรรมการตัดสินฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะแล้วทุกคนก็เข้ามาจับมือกันให้อภัยแก่กันไม่มีอะไรกันต่อไปนี่คือความเป็นนักกีฬาน้ำใจนักกีฬา เวลาเนี่ยเราเป็นประชาชนเราดูเขาเล่นกีฬากันหลายประเภทกีฬาที่เล่นกันแล้วก็ดูด้วยความสนุกการดูกีฬาให้สนุกเนี่ยท่านบอกว่าท่านมีหลักอยู่นะการจะดูกีฬาให้สนุกคือคนดูเนี่ยอย่าลงไปเล่นด้วยถ้าเมื่อไหร่คนดูลงไปเล่นด้วยแล้วก็สนามมันพังเหมือนเราเคยเห็นในสนามฟุตบอลที่เขาแข่งขันกันเนี่ยนั่นคนดูลงไปเล่นด้วยไอเหตุที่ลงไปเล่นด้วยเนี่ยคืออาจจะด้วยความไม่พอใจหรือด้วยการที่ไป ตั้งพนันขันต่อกันไว้สูงพอคนดูลงไปแทรกแซงลงไปดูด้วยเนี่ยสนามฟุตบอลมันไม่เป็นสนามแล้วกีฬามันก็ไม่เป็นกีฬามันกลายเป็นเรื่องของการจลาจลทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องของการจลาจลเวลาเนี่ยเราดูกีฬากันหลายๆอย่างบนเวทีโดยเฉพาะเวทีในประเทศไทยเราเนี่ยมีกีฬาเล่นกันหลายประเภทนั้นเวลาเนี่ยเราควรจะเป็นคนดูที่ดีคนดูที่ดีคือดูเขาเล่นกันแล้วก็เราอย่าไปแทรกปล่อยให้เขาเล่นกันแล้วก็เล่นกันในสนามอย่าเล่นนอกสนามเพราะถ้าเล่นนอกสนามแล้วจะลาจลต้องเล่นกันในสนามทุกอย่างเขาต้องมีกติกาทั้งนั้นในการเล่นมวยทุกชนิดกีฬาทุกชนิดเนี่ยก็มีกติกาให้เล่นกันและถ้าเราดูแล้วก็ยึดมั่นในกติกาที่มั่นคงมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่ยึดมั่นกติกาเนี่ยมันจะลาจลแทนที่จะสนุกมันก็จะกลายเป็นไม่สนุกบางทีคนดูนี่พลอยหัวร้างข้างแตกไปด้วยพลอยเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปด้วยก็เพราะเหตุว่าคนดูนี่ลงไปแทรกแซงไอ้การเชียร์กันนั่นก็เป็นของธรรมดานะไอ้การเชียร์กันเนี่ยเป็นของสนุกแล้วก็การเชียร์นี่ถ้าเราเห็นเขาเชียร์ฟุตบอลการเชียร์กีฬากันนี่น่าสนุกจริงๆเพราะแต่ละฝ่ายเขาจะต้องจัดกองเชียร์อย่างมีระเบียบแล้วก็ให้ดูแพรวๆนะ กองเชียร์แต่ละฝ่ายก็จัดมาอย่างแพรวๆสวยงามเพื่อที่จะจูงใจคนดูให้มากแล้วก็ให้กำลังใจแก่ผู้เล่นอันนั้นเป็นกองเชียร์เราจะเชียร์ใครเนี่ยหรือเราจะยกย่องใครสักคนหนึ่งหรือกลุ่มบุคคลใดสักกลุ่มหนึ่งท่านก็บอกว่าเราจะต้องยกย่องหรือเชียร์อย่างมีกติกาอีกคือสรุปรวมความและคำว่ากติกาที่กล่าวเนี่ยก็หมายถึงว่าต้องมีระเบียบต้องมีคุณธรรมถึงจะสนุกถ้าไม่มีคุณธรรมแล้วไม่สนุกเมื่อไม่สนุกมันก็กลายเป็นเรื่องของความบาดหมางกลายเป็นเรื่องของการแตกความสามัคคีพอแข่งขันกันจบแล้วมองหน้ากันไม่ติดหรือมองหน้ากันไม่สนิทพอเลิกแข่งขันกันแล้วก็กลายเป็นศัตรูต่อกันนะอันนี้ไม่ดี ผลสุดท้ายก็กลายเป็นการแตกความสามัคคีต่อกันในกิจการบ้านเมืองนี่พวกเราต้องระวังอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือเราจะเล่นยังไงกันแล้วแต่อย่าแตกความสามัคคีกันคือให้ดูในสมัยก่อนเขาเล่นกันเราจะเห็นได้ว่าเขาเล่นกันในเวทีออกนอกเวทีแล้วเขาดีกันเขาเป็นเพื่อนกันเขากอดคอกัน กินข้าวด้วยกันเที่ยวด้วยกันเนี่ยเขามองหน้ากันสนิทนั่นแสดงว่าเขาเล่นกันอย่างมีกติกาแล้วก็รักษาบ้านเมืองไว้ได้จนถึงทุกวันนี้กิจการทุกอย่างนะที่เราทำในโลกเนี่ยตั้งแต่ระดับครอบครัวขึ้นมามันหนีการแข่งขันกันไม่พ้นนะทุกอย่างต้องมีการแข่งขันกันเหตุที่แข่งขันกันนี้ก็เพื่อที่จะเอาชนะจะชนะกันในรูปใดก็ตามเถอะมันต้องมีการแข่งขันถ้าสังคมใดไม่มีการแข่งขันถ้าบอกสังคมนั้นก็เป็นสังคมที่หาความสุขยากเป็นสังคมที่เหมือนสังคมปศุสัตว์นะแล้วแต่เขาจะจูงจมูกไปยังไงยังไง แล้วแต่ว่าเขาจะจูงจมูกกันมันเป็นสังคมที่ไม่สนุกไม่มีการแข่งขันก็ไม่สนุกก็ต้องมีการแข่งขันกันเวลานี้เราอยู่ในสังคมที่มีการแข่งขันแข่งขันกันแม้แต่จะทำความดีบางทีก็แข่งกันทำความดีการแข่งขันกันทำความดีนี่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือทำให้ความดีปรากฏแล้วคนที่แข่งกันทำความดีนี่ถ้าเราศึกษาดูในประวัติศาสตร์แล้วนี่เขาแข่งกันอย่างมีกติกาท่านทั้งหลายคงจะจำได้ในสมัยหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลทำบุญแข่งกับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีทำบุญแข่งกันคือพระมหากษัตริย์กับประชาชนนี่ทำบุญแข่งกันปรากฏว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลแพ้ประชาชนการทำบุญแข่งกันเนี่ยเพราะประชาชนนั้นเขาหลายหลายคนเขารวมกัน แล้วก็ร่วมกันทำบุญนั่นเป็นการแข่งขันกันทำบุญนะเป็นการแข่งขันกันทำความดีประชาชนชนะพระเจ้าปเสนทิโกศลแพ้เมื่อแพ้แล้วท่านก็ชื่นชมยินดีคือแทนที่จะว่าไอ้นี่ทำเกินหน้ากูไม่ใช่อย่างนั้นท่านชื่นชมยินดีว่าแม้ประชาชนนี่เขาก็สามัคคีในการทำบุญกันดีเหลือเกินท่านก็ทรงปีติโสมนัสชื่นชมด้วยอนุโมทนาด้วยทั้งๆที่กษัตริย์สมัยนั้นท่านจะสั่งอะไรก็ได้เพราะท่านมีพระราชอำนาจมากชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อะไรอย่างนี้แต่ท่านก็ชื่นชมยินดีนั่นแสดงว่าท่านมีน้ำใจเป็นนักกีฬาแล้วก็มีจิตเป็นกุศลก็มีแต่ความชื่นชมยินดีสังคมอย่างนั้นนะสนุกแข่งขันกันอย่างนี้สนุกคือถ้าเราแข่งกันทำความดีแล้วสนุกถ้าแข่งขันกันเพื่อที่จะทำความดีแล้วก็โยนไอ้ไม่ดีเนี่ยให้คนอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยสนุกคือหมายความว่าไอ้ตัวเองอยากดีแต่โยนไอ้ความเลวให้คนอื่นเขาเนี่ยมันไม่สนุกแข่งขันอย่างนี้ไม่สนุกอย่างที่เราแข่งขันกันในปัจจุบันนี่เราพยายามเอาชนะ และวิธีจะเอาชนะคนอื่นเนี่ยเราก็พยายามกดคนอื่นให้ต่ำลงที่สุดมีทางใดกดให้ต่ำได้ที่สุดนี่ต้องทำทุกวิถีทางมันก็เลยทำให้เกิดการทำลายกันไอ้คนนั้นเลวอย่างนั้นคนนี้เลวอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ฉันน่ะดีคนเดียวนะในโลกนี้ไม่มีใครดีกว่าฉันอย่างนี้เรียกว่าเอาความเลวให้คนอื่นเพื่อให้ตัวเองดีกดคนอื่นเพื่อตัวเองนี่จะได้ก้าวขึ้นมาในลักษณะการแข่งขันอย่างนี้ไม่สนุกไม่ค่อยดีผิดหลักของธรรมะ ถ้าแข่งกันทำความดีแล้วนี่ไม่ผิดเมื่อเราทำความดีแข่งขันกันเพื่อที่ให้ความดีของใครจะสมบูรณ์ความดีของใครจะมากกว่าอย่างนี้ทำแล้วก็สนุกอย่างเรามาแข่งขันกันทำบุญเพราะเราประมูลกันทำความดีหรืออย่างที่เราประมูลกันในโทรทัศน์เกี่ยวกับ งานการกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้บางทีก็ประมูลพระบรมฉายาลักษณ์บ้างเราก็แข่งขันกันอย่างนี้สนุกและประโยชน์ก็เกิดขึ้นกับส่วนรวมการทำความดีแข่งกันเนี่ยเป็นความดีในสังคมแต่เราจะต้องแข่งขันกันอย่างมีกติกาคืออย่าเที่ยวไปเอาความเลวใส่คนอื่นเขาเขาดีแค่นี้เราต้องพยายามทำให้ดีมากกว่าอย่างนี้จึงจะถูกต้องอย่าไปเอาความเลวใส่คนอื่นเพื่อตัวเองจะดีขึ้นมาอย่างนี้มันก็ไม่ถูกเรื่องนั้นสังคมที่เราจะอยู่เป็นสังคมได้ ขอให้ยึดหลักที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเราจะต้องเสียสละกันถ้าเราไม่เสียสละแล้วเรารักษาสิ่งมีค่านี้ให้ดำรงอยู่ไม่ได้ถ้าเราตั้งใจว่าเราจะรักษา ศาสนาอย่างนี้เราก็ต้องเสียสละเพื่อบำรุงศาสนา เพื่อให้ศาสนาเนี่ยอยู่ได้ ทีนี้การเสียสละเพื่อให้ศาสนาอยู่ได้เนี่ยเราจะเสียสละกันอย่างไรนี่ก็อยู่ที่พวกเราที่เป็นพุทธศาสนิกชนนี่จะต้องตั้งจิตไว้ว่าศาสนานั้นมีค่ายังไงและเราจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องเสียสละเพื่อรักษาสิ่งที่มีค่านี้ไว้เราก็จะได้คำตอบเองแล้วเราทุกคนก็จะอยู่ด้วยความเสียสละกันที่พูดเรื่องนี้ก็เพื่อที่จะโยงมาถึงกิจกรรมอยู่กิจกรรมหนึ่งซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทุกๆปีเนี่ยในเดือนเมษายน เรามีการถวายมีการพระราชทานเพลิงศพผู้เสียชีวิตในการปกป้องประเทศที่วัดพระศรีมหาธาตุทุกปีปีหนึ่งหลายร้อยศพบางปีเกือบพันศพความเสียสละของคนที่ทำงานเพื่อประเทศแล้วก็ได้เสียชีวิตไปในการปฏิบัติหน้าที่ได้รับเกียรติคือได้รับพระราชทานเพลิงศพทุกปีนั้นถ้าเรานึกกันให้ซึ้งลงไปนี่เราควรที่จะได้แผ่ส่วนกุศลแผ่ส่วนบุญให้กับคนเหล่านี้ว่าท่านเหล่านี้เป็นผู้เสียสละเพื่อให้เราอยู่ได้ ให้เราอยู่อย่างเป็นสุขถึงทุกวันนี้มีอิสระเสรีมีแผ่นดินอยู่และเราก็ได้ทำมาหากินกันด้วยความผาสุกแต่พวกนี้ตายไปแล้วส่วนหนึ่งที่ยังไม่ตายก็นอนครวญครางอยู่ตามโรงพยาบาลบางคนก็ชิ้นส่วนหายไปหามาแทนไม่ได้บางทีตาหายไปข้างหนึ่งบางทีแขนหายไปข้างบางทีขาด้วนทั้งสองข้างเนี่ย และชิ้นส่วนมนุษย์นี่มันไม่เหมือนอะไหล่รถยนต์ จะได้ทำแทนกันได้ ชิ้นส่วนมนุษย์นี่หาแทนไม่ได้ถึงมาแทนยังไงมันก็ไม่เหมือนของแท้ไม่เหมือนของจริงนี่ส่วนหนึ่งที่เขายังไม่ตายนี่ก็น่าสงสารยังมีชีวิตอยู่เป็นจำนวนไม่ใช่น้อย บางคนถูกทอดทิ้งล่อนเร่ขอทานก็มีคือถ้าเราไม่คิดมันก็ไม่กระไรอยู่ถ้าเราคิดว่าไปวันๆหนึ่งก็รู้สึกเป็นสุขแต่ถ้าเรามองให้ลึกซึ้งลงไปแล้วนี่มันไม่เป็นสุขที่ไม่เป็นสุขนั่นคือมันไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมตรงที่ว่าเอ๊ะคนเหล่านี้เขาเสียสละมามากมายเสียสละอวัยวะเพื่อให้เราเนี่ยอยู่เป็นสุขเรามีส่วนช่วยอะไรเขาบ้างหรือบางคนนี่เขาเสียชีวิตไปพ่อแม่ร้องห่มร้องไห้บางคนมีลูกมีเมียถูกทอดทิ้งต่อสู้ผจญกรรมไปมันไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมที่ว่าเอ๊ะเรานี่ช่วยอะไรเขาบ้างแต่ความรู้สึกอย่างนี้ถ้าหากว่าเราคิดแล้วเราก็ รู้สึกไม่สบายใจไม่สบายใจตรงที่ว่าเรานี่ไม่ได้ช่วยเขาไม่ได้ตอบแทนคุณของคนเหล่านี้นี่วิธีหนึ่งที่เราจะทำกันได้เนี่ย เราน่าจะต้องนึกถึงเขาบ้างเพียงแค่แผ่ส่วนกุศลให้จะทำบุญกี่ครั้งครั้งใดก็ตามให้เรานึกถึงบุญกุศลที่เราทำแล้วก็อุทิศให้กับคนเหล่านี้ด้วยไม่ใช่คนใกล้เคียงเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องเท่านั้นแต่ให้นึกถึงคนกลุ่มนี้กลุ่มหนึ่งว่าเขาเสียสละมาตั้งแต่อดีตแล้วซึ่งเราเองก็ ไม่รู้ชื่อไม่รู้ประวัติแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าที่เรามีแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้เพราะท่านเหล่านั้นช่วยรักษามาให้เราพบพระพุทธศาสนาก็เพราะท่านเหล่านั้นรักษาไว้ให้เราจึงพบในปัจจุบันซึ่งเราจะต้องนึกถึงแล้วเราก็ต้องอุทิศส่วนกุศลนี้ให้เขาบ้างเพื่อเขาจะได้รับความสุขในสัมปรายภพเพราะบ้านเมืองหรือสถาบันที่เราอยู่รวมกันเป็นสังคมใหญ่ๆอยู่ได้ก็เพราะบุคคลกลุ่มนี้แต่คนกลุ่มนี้เขาคิดเหมือนคนเห็นแก่ตัวคิดมันไม่มีใครยอมเสียสละหรอกเพราะบางคนเขาต้องไม่ใช่เขาเสียสละแล้วนี่เขาได้รับความชื่นใจนะบางคนนี่มีแต่ความขมขื่นเขาได้รับความขมขื่นด้วยความสุขทางใจสักนิดหนึ่งบางทีเขาไม่ได้รับเลยซึ่งมันก็ไม่ยุติธรรมที่สังคมมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้หยิบยื่น ความเห็นอกเห็นใจให้เขาก็ไม่เป็นการยุติธรรมงั้นทุกครั้งที่เราทำบุญเนี่ยขอให้เรานึกถึงคนกลุ่มนี้ไว้กลุ่มหนึ่งเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนนี่เราทำบุญกันตลอดเวลาเราก็ต้องนึกถึงว่าเนี่ยผู้ที่เสียสละเพื่อรักษาศาสนาไว้ก็ดีรักษาประเทศไว้ก็ดีเขาเหล่านั้นมีบุญคุณต่อเรามากเราต้องตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลให้เขาเหล่านั้นเพราะประโยชน์เนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวเราด้วยโดยที่เราถ้าไม่คิดก็ไม่เห็นคือทุกปีเนี่ย การบำเพ็ญกุศลอุทิศให้กับท่านเหล่านี้ทางราชการเปิดโอกาสให้ประชาชนให้องค์การกุศลนี่เข้ามีส่วนเข้ามาร่วมกันเพื่อความสามัคคีเพื่อความดีความงามภายในประเทศเนี่ยว่าใครจะร่วมการกุศลอะไรกันก็ได้เพราะว่าทุกปีที่มีการถวายเพลิงศพผู้เสียชีวิตในหน้าที่ที่วัดพระศรีมหาธาตุเนี่ยจะมีญาติญาติเดินทางมาจากต่างจังหวัดเป็นจำนวนมากแต่ทางราชการเขาจัดที่พักให้ใกล้ๆก็ยืมโรงเรียนมัธยมใกล้ๆเป็นที่พักเป็นภาคๆไปมีภาค1ภาค2ภาค3ภาค4 4ภาคส่วนมากผู้ที่เสียชีวิตเหล่านี้ก็เป็นลูกหลานของชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยพ่อแม่ที่มาบางคนก็ทำนาทำไร่แต่ลูกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วไม่ใช่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยอะไรเพราะว่าลูกคนรวยนะเขาไม่ตายอย่างนี้หรอกเขาตายอย่างอื่นไอ้ที่ตายในสนามรบนะหายากส่วนมากไปตายอย่างอื่นซะเยอะไอ้ที่ตายในสนามรบเพื่อรักษาบ้านเมืองเนี่ยก็ลูกคนธรรมดาเนี่ยฐานะจนบ้างปานกลางบ้างเวลาเดินทางมากรุงเทพก็ลำบากเรื่องอาหารการกินแต่ถ้าเราไปตั้งโรงทานขึ้นมาเพื่อเลี้ยงญาติของเขา ญาติที่เดินทางมาในงานเนี่ยจะมากี่คนก็แล้วแต่เราเลี้ยงอาหาร3มื้อมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นเราเลี้ยงเครื่องดื่มมันก็ทำให้ญาติเขามีที่พึ่งที่พักพิงทำให้เกิดความอบอุ่นว่า ไอ้คนกรุงเทพนี่มันไม่ใช่สนุกอย่างเดียวนะเขายังเห็นใจเรามานี่ไม่อดมาถึงเรือนชานก็ต้อนรับมาแค่ชานเมืองนี่เราก็ต้อนรับแล้วตั้งโรงทานขึ้นการตั้งโรงทานนี่ก็เพื่อสงเคราะห์ญาติและเพื่อที่จะได้บำเพ็ญกุศลอุทิศให้กับผู้ที่เสียชีวิตที่ล่วงลับไปส่วนหนึ่งซึ่งสมัยก่อนเรานิยมทำกันสี่มุมเมืองได้ช่วยเหลือญาติของเราที่เขาเสียสละชีวิตไปส่วนหนึ่งให้เขาได้รับความสุขเพราะเราอยู่เย็นเป็นสุขก็เพราะท่านเหล่านี้เสียสละกันก็จะทำให้กิจกรรม ในประเทศของเรานี้มั่นคงขึ้นเป็นการแสดงออกของน้ำใจว่าคนไทยในชาติเนี่ยไม่ได้นิ่งดูดายแล้วเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร อาตมาพูดถึงเรื่องนี้ก็เพื่อที่จะโยงมาให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่า เมื่อเราเห็นว่าการเสียสละนั้นเป็นเรื่องสำคัญเราก็จะต้องเสียสละกันคือไม่ใช่พูดอย่างเดียวเราจะต้องทำกันด้วยนี่ก็เป็นเรื่องที่มาพูดในวันนี้ในส่วนของศาสนานั้น เราต้องเสียสละกันโดยตลอดอยู่แล้วถ้าไม่เสียสละเราก็รักษาศาสนาไว้ไม่ได้นั้น ในทุกวันนี้ขอให้เรายึดมั่นในคุณธรรมข้อนี้ไว้ให้มั่นคงแล้วก็อย่างที่อาตมากล่าวไว้คือ เวลานี้เราอยู่ในฐานะเป็นผู้ดูนะเป็นผู้ดู ดูเขาเล่นกีฬากันบางทีก็กีฬาถึงระดับบ้านเมืองก็มีนะก็ให้ดูด้วยความตั้งอกตั้งใจ แล้วก็อย่าโดดลงไปเล่นกับเขาด้วย ถ้าโดดลงไปเล่นด้วยเดี๋ยวจะเป็นจลาจลดูเฉยๆดูเขาเล่นกันก็เรานะมีหน้าที่อยู่อย่างหนึ่งก็คือรักษาบ้านเมืองไว้แต่เห็นว่ามันจะไปไม่รอดนะเราจึงจะค่อยๆลงไปช่วยกันรักษาแต่ระหว่างที่เขาเล่นกันเนี่ยมันสนุกนะแต่ก็ต้องสนุกแบบดูอย่างนักกีฬาเพราะมันมีวิธีเล่นอยู่หลายวิธีเนี่ยเขาเล่นกันนะเหมือน เขาแข่งขันฟุตบอลกันเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าแม้เขาวางแผนกันหลายชั้นเชิงนะหรืออย่างเวลาเขาต่อยมวยกันเนี่ยลูกเล่นเขาเยอะ ก็มีลูกเล่นหลายอย่างบางทีเขาอาจจะทำเป็นว่าแหมฉันแพ้แหละอ่อนปกเปียกปกเปียกแหละที่ไหนได้พอยกที่5นี่กำลังมาจากไหนก็ไม่รู้วัดเอาคู่ต่อสู้แพ้ไปก็มีเนี่ยที่เขาเล่นกันทุกวันเนี่ยเขาเป็นวิธีเล่นของเขาตอนนั้นน่ะเราอย่าไป ยุ่งกับเขาเลยพอเขาเล่นกันครบยกครบกติกาแล้วเขาก็เลิกกันไปเองอ่ะถ้าเรายื่นมือเข้าไปช่วยแล้วมันจะไม่เลิกแต่ถ้าดูเขาเล่นกันแล้วเดี๋ยวเขาก็เลิกพอหมดเรื่องเล่นแล้วมันก็เลิกกันไปเองอันนี้ให้เราเข้าใจกันไว้บ้านเมืองเราจะได้อยู่กันอย่างปกติสุขแล้วก็เราจะได้ร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์ความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นแก่บ้านเมืองของเราแก่ศาสนาของเราเราวันนี้อาตมาก็มีเรื่องพูดเพียงแค่นี้ขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงแค่นี้